สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพา มาดูของ ค่าย nexo อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ เจ้าตู้ 15 นิ้วตัวนี้นะครับ L15 ตัวนี้ เป็นตู้ที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงและก็มีความนิยม สูง ในอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ L15 ตัวนี้มีรูปร่างหน้าตา นะครับ มองผิวเผินนะครับ หลายๆคนจะมองไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่าหน้าตาเขาจะ มี port ด้านหน้านี่ที่แตกต่างกัน แต่ว่าดอกเขานี่ จะหันหน้าไปมุมด้านหลังนะครับ ตรงมุมโค้งมุมนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวของ ชาวเวียดนามนะครับ พี่น้องชาวเวียดนามเรานี่นะครับ นี่เราส่องไปดูด้านหน้าเขานะครับ มันคล้ายๆกับว่ามันน่าจะเป็น ดอกที่หันมาข้างหน้าแต่มันไม่ใช่นะครับ เราจะเห็นโครงนะครับ คล้ายๆกับเป็นหมวกนะครับ แต่ว่าเป็น โครงสร้างที่แบ่ง port ลมนะครับ ทางซ้ายมือจะเป็น port ลมที่เสียงความถี่ต่ำออกทางด้าน ตูดนะครับ ออกทางด้านหลังดอกนะครับ ส่วนทางขวามือนี่จะเป็น port ลมที่ปล่อยเสียงความถี่สูงนะครับ ออกทางขวามือนะครับ เขาจะแบ่งช่องนะครับ เราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ มีมือจับ อยู่ สามแนวนะครับ แนวบนนะครับ จับทางตั้งนะครับ ส่วนตัวหลังเนี่ย จับทางนอน นะ นี่จะแบ่งครึ่ง จะเป็นตู้ที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มาก มีความลึกเดี๋ยวเราจะไปดู มาตราส่วนข้างหลังนะครับ ก็จะมีสแตมป์ nexo นะครับ ที่ตะแกรงเหล็ก ราคาเขาอยู่ประมาณ130,000หรือประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามนะครับ ที่ จะมาเปิดให้ดูนะครับ ด้านข้าง ตรงกลางก็จะเป็น จุดร้อยนะครับ จุดร้อยสำหรับการทำเป็น sub line array นะครับ เจ้าดอก 15 นี้นะครับ นิยมใช้กับ L12 นะครับ นิยมใช้กับดอก L12 ซึ่งเป็นเซตของ Nexo เองนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาที่ แตกต่างนะครับ ที่แตกต่าง ก็คือ มุมนะครับ จะเป็นมุมโค้งมนนะครับ มุมโค้งมนนะ ไม่ใช่มุมเหลี่ยม ซึ่ง จะมีความสวยงาม มากๆตรงเนี้ยตรงสันมุมเนี่ยจะเป็นโค้งมนนะครับ การทำสีของเขาก็จะเป็น สีเม็ดละเอียดนะครับ ไม่ใช่สีระเบิดเม็ดใหญ่นะครับ จะเป็นสีเม็ดละเอียด จะเป็นไม้บิดวูดนะครับ ไม้บิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อาจารย์นี้เขาก็อธิบายนะครับถึงความมน <laughs> ของความ ที่ไม่เหมือนใครของตู้นี้นะครับ เป็นตู้ที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็มีความโค้งมนสวยงามนะครับ เนื้อสีก็ ละเอียดนะครับ มือจับเป็นเบ้านะครับ เป็นเบ้าที่เจาะไปกับไม้เลย นะครับ มีเป็นตู้ passive นะครับ มีเพจหลังนะครับ มีเพจหลัง แบรนด์ Nexo อยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนที่เราเห็นนะครับ เป็นแผ่นที่มี รอยเนี่ย มามือจับตรงนี้ ส่วนนี้คือห้องดอกลำโพงนะครับ ที่เขาจะเปิดให้ดู นะครับ เป็นห้องสำหรับใส่ดอกลำโพง มันจะหันหน้ามามุมนี้นะครับ มากระแทกกับแผ่นนี้นะครับ ด้านหน้า แล้วก็จะมีพอร์ตลมออกทางมือจับ นะครับ ส่วนข้างบนข้างล่างนะครับนี่นะครับก็จะมีสำหรับใส่ตีนนะครับ <laughs> พูดตรงๆก็คือตีนตู้นะครับ ใส่ตีนตู้แล้วก็ด้านบนก็จะมีบล็อก ทำเป็นบล็อกนะครับ แล้วก็จะมีสำหรับ ตั้งเสานะครับ เบ้าตั้งเสานะครับ ส่วนตะแกรงเหล็กนะครับเขาก็จะมี หูเกี่ยวสำหรับดึงออกได้เลยนะครับ มันจะไม่มีอะไรล็อกนะครับ จะเป็นหัวล็อกปกตินะครับ หัวล็อกธรรมดาไม่ได้ใช้สกรูนะครับ นี่นะครับนี่ด้านล่างนะ ดูตีนเขานะครับขา จะเรียกขาหรือตีนไม่รู้นะ นะครับ มันจะลงล็อกกันพอดี นี่นะครับ สำหรับการขยับเขยื้อนนะครับ เวลาเรา ตั้งต่อกันหรือว่าแขวนต่อกันนะครับ มันจะสนิทลงล็อกพอดีเลย นะครับ ก็เมื่อ ทางด้านขวานี่เขาจะกระแทกมุมแล้วก็กระเด้งออกมาด้านหน้า เสียงจะสะท้อนออกมาทางพอร์ตลมด้านหน้า น้ำหนักเขา35 กิโลกรัมนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ยหน้าดอกลำโพงจะอยู่ตรงนี้ สำหรับของ nexo เองเนี่ย15 นิ้วเนี่ยเขาใช้ ดอกนีโอไดเมียมนะครับดอกนีโอไดเมียม ดอกนี้จะรองรับ 1,000 วัตต์ถึง 2,000 วัตต์นะครับกำลังขับ ส่วนตู้นี้เป็นตู้ 4 โอห์มนะเป็นตู้ 4 โอห์ม นี่นะครับ ดูเขาจับเนื้อไม้ดูอะไรเนี่ยแข็งแรง นะครับ เนี่ย แต่เรา ดูนี่ ไม่ได้คิดว่าจะซื้อหรอกนะครับ <laughs> มันราคามันสูงนะครับดอกนีโอไดเมียมเนี่ย นะครับมาตรฐาน ของเขาก็คืออันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับ ตระกูล nexo เนี่ย นะ จะสังเกตเห็นทางด้านซ้ายนะครับจะมี port ลมออกด้านหน้าดอกนะครับหน้าตู้จะเป็น port ลมนะครับ ซ้ายมือนะครับ กำลังขับของดอกเขา 1,000 ถึง 2,000 วัตต์ที่100 โอห์มนะครับ แต่ของตู้นี้เขาเป็นวงจร เขาจะมีวงจร เป็นตู้ 4 โอห์ม นะครับเป็นตู้ 4 โอห์ม นี่นะครับ850 วัตต์ถึง 1,350 นี่นะครับ ของเป็น คนที่อธิบายอยู่นี่ มันเป็นของเทคซาวนะครับเทคซาวจาก เวียดนามนะครับเพื่อนบ้านเรา นะ แล้วก็อธิบายค่อนข้างจะละเอียดนะครับผม ตัดมาบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู โครงสร้างที่เขาสร้างภาพเวกเตอร์มา ก็เป็นของ YouTube อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ผมจะเอามา react ให้ดูนะครับ มา react ให้ดูนะครับ ความสวยของตู้นี้ก็คือ มันจะมี ทุกมุมนะครับจะเป็นโค้งมนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนี่ยพยายามส่องดูนะครับเขามีเป็นวิดีโอสั้นมาก นะครับเนี่ยมันจะมี port ลมอยู่หน้าดอกนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น port ลมซ้ายนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยเปิดออกทางซ้ายมือจะเป็น port ลมนะครับสังเกตดีๆนะครับจะมี port ลมออกมาด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเขียน ลองแกะแบบดูนะครับลองแกะแบบให้ดู นะ แล้วก็เดี๋ยวนี่ dimension เขานะครับ คุณสมบัติดอกของเขาดูเอาเองนะครับ ที่เรานำมาดูก็คือพยายาม เน้นเนื้อหาที่เป็นตู้นะครับนี่ความกว้างความยาวความลึก 56 43 65 นะครับ ไม่ใช่ตู้ใหญ่นะครับ ตู้เล็กๆ ตู้ 15 นิ้วเนี่ยเป็นตู้กระทัดรัด นะครับ เหมาะสำหรับกิจกรรมขนาดเล็กนะครับ แล้วก็คนที่ชื่นชอบ 15 นะครับ อยู่ที่ดอกนะครับ อยู่ที่ดอกตู้นี่ถ้าได้ไม้ดีก็ดี เดี๋ยวเจอกัน ภาค 2 นะครับ ภาค 2 เราจะมาเขียนแบบกันดูนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม